สวัสดีค่ะทุกคนทักทายจากเมที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ทางเข้าป่าเลยค่ะทุกคน วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะที่แดดจะดีค่ะทุกคนแดดจะดีแบบมากๆเลยนะ เอ๊ะ ทุกคน ทางเข้าป่าเลยเห็นหรือเปล่า ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นเปล่า โอ้ยยังไม่ได้ใส่ถุงมือเลยอะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทุกคน เห็ดผึ้งขาลายค่ะเห็นไหมนี่ โอ้ยดอกกำลังสวยเลย ดอกแรกเลยนะคะ ยังไม่ได้ใส่ถุงมือเลยนะทุกคนดูอ่ะดึงเลยนะคะ โอ้โห ดู โอ้ยคือแดดมันร้อนจนแบบเหมือนเห็ดจะแห้งนะคะทุกคน นี่ทางเข้าป่าเลยนะเดี๋ยวก่อนนะกบก่อน <laughs> ยังไม่ได้ใส่ถุงมือเลยค่ะค่อยแต่งทีหลังนะคะเดินเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ เจออีกดอกหนึ่งแล้วค่ะทุกคน มาดูมาดูมาดู โอ้แดดดีมาก ว้า ไม่ใช่นะคะทุกคน ถ้าไหนที่เมย์ไม่รู้จักหรือว่าไม่เคยกินนะคะเมย์จะไม่เก็บไปกินเด็ดขาดนะแต่ว่าจะเก็บให้ดูนะคะเข้าข้างในกันดีกว่า เห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคนอ่ะให้ดูนะ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะ สรุปมาช้านะคะ อืม เด็ดที่ดู ทุกคน แก่แล้วแล้วก็แบบว่าแก่หง่อมเลยนะคะทุกคน อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะทุกคนแก่แล้วค่ะแก่จริงๆเลยเสียดายอ่ะมาช้านะคะทุกคนแต่ก็เก็บมาให้ดูค่ะดอกใหญ่ดีนะ อ่ะไปกันต่อค่ะ ผึ้งขาลายค่ะทุกคน นี่ โอ้ ไซส์กำลังแบบ อืมโอ้กบก่อนค่ะทุกคน ให้ดูชัดๆไซส์ที่ทุกคนตามหานะคะทุกคนมา เดี๋ยวเรามาแต่งกันเลยดีกว่าดีกว่านะคะเอ้ยเมย์คิดว่าเดี๋ยวเราเดินก่อนดีกว่านะแล้วค่อยแต่งน้องทีหลังอะ ให้เพื่อนๆดูสวยมากทุกคนผึ้งขาลายนะคะ หมวกสีส้มค่ะทุกคนไปกันต่อค่ะ ดูรอบๆทุกคน เห็นกันยังนั้น <laughs> ผึ้งขาลายค่ะทุกคนเห็นยัง นี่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  หัวส้มๆทุกคน อ้าว เจออีกก็เก็บอีกค่ะ โอ้โหพลังขาของน้องคือที่สุดนะคะ นี่ค่ะทุกคน ไซส์ที่ตลาดตามหานะคะทุกคน สวยมาก สวยไม่ไหวค่ะทุกคน อ่ะให้ดูชัดๆเนาะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลายนะ หัวจะออกไม่ส้มมากนะคะ กินได้ค่ะทุกคน โอ้สวยจริงๆเลยอะ เห็ดอะไรอะ เก็บให้ดูนะคะทุกคน เก็บให้ดู นี่ เห็นไหมคะ เห็นกันชัดไหมนี่ ข้างในเป็นอย่างนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ เมย์จะบอกเสมอเลยนะ เห็ดอันไหนที่เมย์ไม่เคยกินนะคะ เมย์จะไม่เก็บไปกินเด็ดขาดเลยนะคะ แต่ว่า อันเนี้ยคือเมย์เก็บมาให้เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ถ้าใครรู้นะก็คอมเมนต์มาบอกเมย์หน่อยนะว่ามันคือเห็ดอะไร แต่เมย์จะบอกว่า มันสวยมากเลยนะคะ นี่ข้างในหมวก ของมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนเก็บมาให้ดูนะคะ ไม่เคยกินก็อย่าเก็บกินนะคะ มีอีกดอกหนึ่งตรงนี้ทุกคน นี่นี่ กำลังขึ้นเลยนะคะมันอ่อนๆเลยนะ นี่คือแบบ ไซส์แม่ลูกเลยนะคะ ทุกคนนี่อ่อนๆเลยนะ ใครรู้ก็บอกเมย์หน่อยนะคะ เดินเรื่อยๆค่ะทุกคน ทุกคน <laughs> เห็นกันหรือยัง <laughs> ดอกใหญ่มากทุกคน เห็นกันหรือยังคะ โอ้ <laughs> โอ้โห เห็ดผึ้งขาลายนะคะทุกคน ดูขาดูขาดูขา สวยงามมาก สวยงามจริงๆค่ะ มาดูมาดู ว่าสวยจริงไหมขอ <laughs> ทุกคนเสียงแน่นมาก ดูขาสิ โอ้โห ให้ดูขาค่ะทุกคนดูดูดูความเป็นขา ฟังเสียง โอ้ยอ่ะเดี๋ยวนะกบก่อนทุกคน มาดูรอดไหมรอดไหม อ่ะรอดนะคะ หนอนยังไม่เฉาะนะคะทุกคน รอดมาได้ยังไงใหญ่ขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยแต่งทีหลังนะคะทุกคนให้ดูความงามของน้องก่อนนะคะทุกคน สวยไม่ไหวค่ะ แข็งปกเลยนะคะหมวก ถูกใจดอกนี้ค่ะทุกคน ไม่ไกลกันเท่าไหร่ค่ะทุกคนเจออีกแล้วผึ้งขาลายนะคะทุกคน <laughs> โอ๊ยแมลงโอ้โหละมดแบบ เสียงเสียงแห่งความสุขอ่ะมาค่ะ นี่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 ค่ะทุกคน โอ้ย สวยมากทุกคนไซส์นี้คือแบบ ไม่ต้องผ่าก็รู้เลยนะคะว่ารอดนะคะดอกนี้นะคะ ค่อยแต่งนะคะเดินดูเรื่อยๆก่อนนะคะแค่เห็นไซส์แบบนี้แล้วแน่นแบบนี้ทุกคนก็คือเมย์ดูรู้เลยนะคะว่ามันรอดนะคะทุกคนสวยมากอ่ะ สวยอะไรขนาดนี้เลยอ่ะทุกคนไปกันต่อค่ะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลายที่หาได้นะคะ ภายในหนึ่งชั่วโมงทุกคน มาแต่งขากันค่ะทุกคนให้เพื่อนๆดูกันชัดๆเลย สวยมาก อันนี้คือดอกใหญ่นะ จะแต่งแค่ช่วงขานะคะ ทุกคนที่เหลือเดี๋ยวเมย์จะกลับไปแต่งที่บ้านนะคะ ให้เพื่อนๆดู โอ้ ทุกคนดูนี่ ดู นี่ โอ้โห ทุกคน เป็นไง นี่ นี่ แค่เอาดินออกนะคะ เดี๋ยวที่เหลือเมย์ไปแต่งที่บ้านนะคะ ตอนต้ม นี่ ผึ้งขาลาย ดอกนี้คือสวยจริงๆค่ะทุกคน โอ้ ดอกใหญ่นะคะ ดอกใหญ่ของเดอะแก๊ง อ่ะ มาดูดอกมินิค่ะ อืม นี่ค่ะ ดอกมินินะคะ นี่ ไม่ต้องบอกก็รู้ค่ะ ว่าสวยค่ะทุกคน ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะ ว่าสวย อืม เดินวันละนิดวันละหน่อยคือออกกำลังกายนะคะทุกคน จะได้มากได้น้อยก็คือไม่คาดหวังนะ ได้เยอะได้มากก็คือเอาหมด อู้ ดอกนี้ก็คือสวยนะคะ ดอกที่สอง อ้าว มาดูดอกนี้ค่ะทุกคน แน่นปึกนะคะ แน่นปึกค่ะทุกคน อืม บางคนบอกว่าพี่ขอตอนแต่งหน่อยสิ อ่า จัดให้แล้วนะคะ อ่า มี มีทากด้วยนะ อ่ะ กลับสู่ธรรมชาติค่ะ อย่า ไม่ต้องกลับไปบ้านกับเมย์นะคะ ทุกคน นี่ ดูดอกนี้ ดอกนี้คือแบบสวยจริงๆ สวยตาแตกเลยนะคะ ดูทุกคนดู โอ้ อ่ะ หมุนให้ดูนะคะ อืม พยายามเอาดินให้ออกมากที่สุดนะคะ อืม อืม โอ้โห ทุกคน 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 โอ้ มีความสุขอ่ะ มีความสุขนะคะ ดูทุกคนเนี่ย อืม กรุบเลยนะคะ ทุกคน ไซส์เนี้ยเมย์จะบอกว่าเวลาไปต้มกินอ่ะมันกรุบจริงๆค่ะทุกคนนี่ ดอกที่สามค่ะทุกคน สวยมาก จะแต่งให้เพื่อนๆดูชัดๆเลยนะคะ มีคนขอมานะ ก็จะยาวหน่อยนะ ช่วงตอนแต่งเนี่ย คืออยากจะให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนะคะ นี่ อยากจะให้เห็นชัดๆเลย อ่ะ มีถนัดอย่างนี้อ่ะ ขอแต่งอย่างนี้ก่อนนะ จะให้เพื่อนๆดู อืม ทุกคนดู โอ้ย สวยไม่ไหว ปลึบเลยนะคะ อืม อืม ดู ดูความสวยงามนะคะ ของน้อง นี่ทุกคน เห็นไหม อ่ะ สวยอ่ะ นี่คือดอกที่สี่นะคะ ทุกคน อ่ะ ตั้งไว้ตรงนี้ มาดอกนี้นี่ ดอกนี้นี่นะคะ อืม อ่ะ แต่งให้เพื่อนๆดู อืม ถนัดอย่างนี้ก็ขอแต่งอย่างนี้นะคะ เมย์ไม่ถนัดหมุนเอามีดเข้ามาทางตัวนะคะ ฝรั่งบางคนเขาคือเวลาเขาหั่นเขาจะหั่นมีดมาทางตัวนะคะ แต่คือ May ถนัดแบบนี้นะคะ นี่ โอ้ยทุกคนเอ้ย สวยอะไรขนาดนี้ โชคดีมามากๆเลยนะคะ ที่ว่ามาตอนที่แบบ <laughs> หนอนยังไม่ไชนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งเหมือนกันนะคะ อืม อืม คน คน พยายามเอาดินออกให้มากที่สุดนะคะ อืม เสียงหันมา อ้าว อ้าว มีลุ้น อ้าว ถึงไหน อ้าว ได้อยู่นะจ๊ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะขมนิดหน่อย แต่ว่ากินได้นะคะ นี่ค่ะ อืม มาดูอีกดอกหนึ่ง ปาดนี่นะคะ โอ้ ดู หนอนไม่กินเลยทุกคน นี่ค่ะ นี่ ผลงานนะคะ หนึ่งชั่วโมงได้แต่เห็ดผึ้งขาลายนะคะ ทุกคน ผลงาน ผลงาน สวยทุกดอกเลยค่ะ อยู่ทางออกป่าแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็ได้เห็ดผึ้งขาลาย ห้าหกดอกนะคะ ก็มีความสุขแล้วค่ะทุกคน ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมจนจบเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วก็ตามไปดู May ได้นะคะ ในช่อง YouTube นะคะ ชื่อเดียวกับเพจเลยนะคะ Stay with May กินอยู่ต่างแดนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย